คำถามแรกสกุชชี่ที่กลมกลืนกับวันคริสต์มาส ชินนามอนโรลสีมันขาวอ่ะ น่าจะเหมาะกับวันคริสต์มาส คำถามที่สองสกุชชี่ที่ ที่ ที่น่ากินเหมาะกับวันคริสต์มาส โดนัทไง อันนี้เป็นโดนัทคิตตี้นะ เหมาะมากอ่ะ มันกินแล้วอิ่มอ่ะ ใช้กล้องหลังถ่ายนะตัวนี้ อีกชิ้นหนึ่ง คำถามที่สามสกุชชี่ที่สีเหมือนหิมะ ชิ้นเดิมเลย ชินนามอน สีขาว ฟรุ้งฟริ้ง slow ด้วย ฟรุ้งฟริ้ง ฟรุ้งฟริ้ง โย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  ขนาดสุดท้ายนะสกุชชี่ที่กินแล้วอิ่มในวันคริสต์มาส เราว่าเป็นพวกปังปอนอะอันนี้เป็นเบโดโลฟนะ ต้องนี่อ่ะ ต้องนี่สิ จะขาดแล้วอ่ะ slow แต่ slow เหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นปังปอนคิตตี้ เหมาะมากกินแล้วอิ่ม โอเคเรามาถึงช่วงท้ากันแล้วนะ คนแรกที่ขอท้าขอท้าเป็นพี่ปันปันนะ หรือปันปันรีวิวเคนบี คนที่สองขอท้าเป็น พี่พิงกี้เบอรี่นะ พี่พิงกี้เคนบีนั่นเอง คนที่สามขอท้า พี่พันชี่สไมลี่นะ คนที่สี่ขอท้าเป็นพี่เอสกุชี่แลนด์ อย่าลืมทำแล้วให้เครดิตกันด้วยล่ะ ถ้าเกิดใครอยากทำก็ ทำได้นะ แล้วก็เมนใต้คลิปวิดีโอนี้ว่าทำแล้วเดี๋ยวเราจะไปกดไลค์แล้วกด subscribe ให้สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย